ไอเด็กเหี้ย
เฮีย เฮียรถไฟชนตาย
อ้าว
เฮียเดินออกไปมองไม่เห็นรถไฟหันไปทีรถไฟชนตาย เวลาพอไอวี่มางั้นกูจะฆ่ากองของมัน
เอ้ย เอ้ยกูถีบไปโดน ตาย สวยพี่สวย สวยมากครับพี่ตา
หาฉันไม่เจอหรอกแต่
ไม่ไม่โดนเลย
พอได้เข้าแม่มาตอนเนี้ยเฮ้ยอะไรใครอ่ะ
ยิงตั้งนาน
ใคร
<laughs> เจ้าขวานทอง
พี่ต้องพี่ต้องโยนขวานลงน้ำอ่ะ
แล้วใช่ขวาลง
มันจะมีขวานขวานทองกับขวานเงินอ่ะ กด reload ดิ
<laughs>
เอ้าไอ้เหี้ยยิงไม่โดน เนี่ยพี่พี่โยนขวานในนั้นลงน้ำดิมันจะได้ขวานทอง ไม่ก็ขวาน
ใช่ฉันขวานลงน้ำ โอ้มีสายซุ่มอยู่ข้างบนนี่หว่าเนียนนะมึง ไม่หนูซุ่มไปหนูหาที่จุดอับเวลาใครอยู่ข้างบนน่ะหนูจะเห็นทันทีเลย
ผมไม่เชื่อหรอก
มองหาก่อน สวัสดีใครอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ใครวะ
อืมตายไปเออ
ง่วงนอนพอดีเลย
ไอ้เหี้ยพี่ พี่ไม่รู้
เดี๋ยวแล้วทำไมฮะทำไมผมยังโหลอยู่เลยวะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อะทำพี่ติดลบเลยอะ
โอ้ยใครตกใจหมด แล้วแล้วมาลุมอะไรฉันคนเดียว ฮัลโหลฉันอยู่คนเดียว
สไนแม่งก็ reload นานเหมือนกัน
ถ้าจบเกมเนี้ยหนูจะไปเล่นซอมบี้หนูไปลากซอมบี้กิน นี่ไง นี่ไง เกมซอมบี้หนู
แป๊บนะพี่มารดาโทรมา
ใครวะเนี่ย หนูว่าได้จุกนะ ไม่ได้จุกหนูเกมบี
อยู่ไหนวะเนี่ย
ใช่วะเนี่ย
กระโดดลงน้ำตายปะ
ไม่ตายพี่ลงมาแล้ว
อืม เอ้ยโดนตัวกันสองทีอ่ะ เอ้ย เอ้ยผู้ผิด โดนหัวสองทีไงเออ <laughs> ไม่โดน
เฮ้ย คนจะเล่นน้ำผิดอะไร
อืม อืม
พี่กิน
อ๋อเหรอ
อะไรไปโอ้
เอ้ยพอพอพอ เอ้ยผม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 วนกลับมาชนะว่ะ
พวกเรา
เอ้ย